นี่ skywars ไป
สามสองหนึ่ง
สายธนูมาก่อนเลยครับจังหวะนี้
ไหนไหนอะ
อ่าอยู่ตรงข้ามกันอีกแล้วนู่นอ่ะ
นายนายกระโดดดิ เอาอยู่ตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกัน
นู่นเหรอ
เอ้ามีกระจกหมด
ด่านนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ย
โหของเราของเรามันแหว่งวะ
เดี๋ยว
แมวดาบป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปรีบไปกำลังเอาของ โอเคได้ดาบแล้ว โดโดให้หมดโดให้หมด โอเค เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวกำลังไป ปึ๊บ โอเคมาแล้ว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 
ไม่ตกใจ ใครมา
เราเองจะใครล่ะ
เอาของไหม เดี๋ยวนะมีตัวชาร์จปะ
หรือมีเกาะเหล็กนะ
มีตัว อยากมีแค่นะ ก่อนละ บอกถามมีกล่องไหมใส่กล่องให้เลยใส่ เอาดาบป่ะ
เฮ้ยเร็ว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 ไอ้เว้ยลุมลุม ลุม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 เรียบร้อยวอนหาเรื่องแล้วเด็กน้อย
ตาย
ฮะ ริวเหรอ
ตาย
เย็นใจเย็น
กำลังปั๊มเรื่องอยู่อะไรหลังหลังตึกตึกตึก เฮ้ยนายเราขอดาบนี่
ฮะดาบอะไรมีดาบเหล็กเอาไป โอ้โหมีตั้งหลายดาบ
นอกแบบดีกว่า
ความคมหนึ่งน็อกแบ็ก
จะตายมาทำไม โปรดักชั่นก็ยังดี เอาคอเอามาทำไม
ธนู มีธนูอยู่ยี่สิบแปดอันโคตรคุ้ม
เอ้ยเรามีอยู่สิบอันนี้อ๋อนางธนูไปเลย
แล้ว ธนู
เราไม่ใช้ธนูแล้วเอ้ยใครยิงใครยิง
รอรอ รางหนึ่ง
ตกใจหมด หาเมื่อกี้อะแม่งอยู่ดีแม่งก็มาเราหมุนเองเลย
โอ้ยได้แต่ธนูหนึ่ง
เฮ้ยเอาอะไร
รางหนึ่งเนี่ยธนูอัพได้แค่นี้เหรอ
เอ้ยพลังหนึ่งก็ดีนะ
มันตอนแรกเรา มันก็เลือกให้เราอยู่แล้วไง
นายไม่ง อาวุธ เอ้ยนี่ ไม่นานเราไปตรง แอบแอบก่อนแอบแอบแอบ ตรงกลางมีคนไปวะ
ของครบแล้วไป
ไปตรงกลางมาปะเนี่ยเออไปตรงกลางดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจมตีนี่ก่อน อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บธนูให้
โอ้โดน เก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้รอมันยิงมารอมันยิงมาเออเก็บเก็บเก็บ
ให้มันยิงมาให้
เอ
ขโมยขโมยธนูนี่แหละมึงไม่ต้องใช้มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
อ
เอาไว้ไว้นายอยู่หลังอ่ะ
โอ้ยโดนหนึ่งที
เฮ้ยมันมามันจะมา
มามามันตกไปแล้ว มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง โอเคมันตกไปแล้วมันตกไปแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไปไป
สวยเอ้ยนายเอายานี้ไป เอา
ไม่ต้องไม่ต้องเลือดเราเต็ม
ไอยานี้เอาไว้ปาระเบิดใส่นะ
คนหนึ่งมัน ตกไปแล้ว โอเคโอเคแล้วจะมานู้นแล้วขอบุกนู่น
ยิงมันยิงมัน
ไอเวนเอ้ย
ไปเลยนายไปเลยเราตามไป เราไปตรงกลางนะ
เรามันอยู่ตรงฐานมันเนี่ยแหละ
มีมียาเพิ่มเลือดด้วยดีดี ครับผมเดี๋ยวว่า
ชิบหายเกือบตกเกือบตก ตรงกลางก่อนไปตรงกลางก่อน เดี๋ยวมาละ เมื่อกี้เกือบตก
ขึ้นข้างบนดีกว่าปะ นายมีที่ขุดปะ
เราไปโจมตีสตีฟกัน
เดี๋ยวนี้นายไปก่อนเลย
เดี๋ยวต้องไปกันเยอะๆดิ
ไปก่อนเลยตอนนี้ คือแบบ
โอ้โอ้เวนเอ้ยเวนเอ้ย โดนโดน
ระวังอะไรระวังถอยมาก่อน
โอ้โดน โอ้โดนโดนโดน
เอายาเอายาไป เออเก็บมันจะส่งใหม่ เราตอบว่าเครื่องไรอะนะแป๊บนึง
ไปเปิดเสียง
โอเค มันไม่มีของอะไรดีเลย
เรามันกำลังต่อบล็อกมาริว
ตอบมาใช่ไหม
ใช่ใช่
นายเอายาที่มันเป็นยาพิษปาใส่มันเลย ปาสองครั้งก็ตายแล้วมั้ง มันอยู่ไหนอะ
โอเคเราตุ๋ยมันตายแล้วโอเคโอเคจังหวะนี้จังหวะนี้
เหลือเราสองคน
ใช่เหรอ
เออมาเกาะกลาง
เราไปไม่ได้เร็ว
เยี่ยมแล้ว เยี่ยมแล้ว นี่อย่าอย่าอย่าเพิ่งตีนะ อย่าเพิ่งเลยนายอย่าเพิ่งเราต้องสมานฉันท์กันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งตุ๋ย ไอเวนเอ้ย
นะลงงงอ่ะ มีตังค์อยู่พันหนึ่งละ
เล่น minigame ไหนบ้างอะเล่น minigame อื่นบ้างไหม
อยู่เนี่ย
ว่านี้ต่อ
จ้ะหนูหนูเอาแต่ตังค์นี้ไปหนูไม่ได้เอาไอ้นั่นกระเป๋าตังค์ไป
โอเค bye bye good job good job bye bye นะครับ